สวัสดีค่ะ ชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ ก็มาพบกันนะคะในการทำนายดวงประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะสำหรับชาวราศีกุมก็คือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ไปจนถึงวันที่ สิบสี่ มีนาคมนะคะสำหรับใครที่คุณมีลัคนาอยู่ในราศีกุมคุณก็สามารถรับชมได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็พยายามนะคะที่จะทำคอนเทนต์ให้กับแฟนๆได้ชมได้ไวที่สุดนะคะ แต่ก็อาจจะช้านะคะในบางเวลาบ้างนะคะ พอดีว่า สิ้นเดือนนี้นะคะอ้อมีงานสอนดูดวงเนาะก็เลยอาจจะอยู่ในจุดของการเตรียมตัวอยู่นะคะ เรามาดูกันนะคะสำหรับชาวราศีกุมนะคะ กรีดหน้าไพ่รอทุกๆท่านแล้วนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตหยิบไพ่ให้ทั้งหมด สิบ ใบเหมือนเดิมนะ เพื่อเป็นการทำนายพื้นดวงขึ้นมานะคะ สาม สี่ นะคะ ห้า หกจ้ะ เจ็ด นะคะ แปด เก้า ใบสุดท้ายแล้วนะคะ เรามาดูกันว่าพลังงานของชาวราศีกุมนะคะ ในเดือนเมษายนนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณ สามดาบนะคะ Three of Swords ขึ้นมา The Hermit นะคะ ไพ่ Death นะคะ เป็นไพ่บางสำรับเขาจะเรียก Transformation เนาะ แล้วแต่จะเรียกแต่ว่าบริบทความหมายอ่ะก็อยู่ในในคล้ายๆกันเหมือนเดิมนะคะ สองดาบนะคะ King of Cups นะคะ Justice แล้วก็สุดท้ายนะคะ Hierophant นะคะ ดีนะ พลังงานราศีกุม ร้อนร้อนหนาวหนาว ฐานบุญนะคะ แล้วก็สุดท้าย เลขอาถรรพ์ ขอเพิ่มอีกใบหนึ่งดีกว่า รู้สึกยังไม่เคลียร์ โอเค ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ สำหรับในช่วงนี้นะคะ อารมณ์ความรู้สึกของชาวราศีกุมก่อนนะ คนค่อนข้างจะมีความเครียด เครียดหนักมาก โดยเฉพาะในเรื่องของฐานทางการเงิน มีเรื่อง มีความจำเป็นที่คุณจะต้องใช้จ่ายในเรื่องของเงินเยอะมากนะคะ โดยที่อาจจะไม่เกิดจากตัวคุณโดยตรง แต่มาจากไพ่อยู่ใน อยู่ในตำแหน่งของคนรอบตัวรอบข้าง ที่นำพาความปวดหัวมาให้คุณแบบที่คุณหลีกเลี่ยงไม่ได้ ด้วยบทบาทของความเป็นพ่อ บทบาทของความเป็นแม่ บทบาทของความเป็นเจ้านาย หรือผู้นำนะคะ ในจุดที่คุณรับผิดชอบอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ช่วงเวลาที่ผ่านมาคุณไม่มีความสุขเลย ยิ้มไม่ออกเลยนะคะ ไพ่เจ็ดเหรียญนะคะ ปวดหัวเครียดนะคะ แต่ต้องอดทนอดกลั้น แล้วรอคอยนะคะ ให้ปัญหานั้นผ่านพ้นไป แต่ยิ่งรอคอยก็ยิ่งรู้สึกว่าทำไมมันนานเหลือเกินนะคะ เป็นพลังงานของการ หยุดชะงักฐานทางการเงินก็ไม่ค่อยดีนะคะ เดี๋ยวเจาะเพิ่มเติมให้นิดนึงเก้าอันเนี้ยเป็นคนที่มาช่วยใช้เงินนะคะ ภายใต้ไพ่เก้าดาบ มีคนมาช่วยชาวราศีกุมลัคนากุมใช้เงินนะคะ หรือว่ามีคนมาเรียกร้องเงิน เรียกร้องผลประโยชน์อะไรบางอย่างจากคุณ รวมไปถึงการเฝ้ารอคอยผลของการไกล่เกลี่ยเจรจาอย่างใจจดใจจ่ออยู่ได้เช่นเดียวกันนะคะ ณ ปัจจุบันนะคะ ความเจ็บปวด ความทุกข์ สิ่งที่คุณเจอ หรือความสูญเสียบางสิ่งนะคะ ได้สอนให้คุณได้เข้าใจ ความหมายของชีวิตอย่างลึกซึ้งมากๆ The Hermit หมายถึงนักปราชญ์หมายถึงคนที่มีสติปัญญาที่เฉียบแหลม หมายถึงคนที่มีฐานบุญที่อยู่ในตัวเองเยอะ เยอะมากพอที่จะตื่นรู้หรือสามารถทำความเข้าใจกับทุกๆความทุกข์ทุกๆบ่วงกรรมอะไรที่เกิดขึ้นนะคะ มันมีความซับซ้อนในเรื่องของอารมณ์ ในเรื่องของความรู้สึก บางครั้งคุณเหมือนคนใจเย็น บางครั้งคุณเหมือนมีอารมณ์ของความโกรธแค้นนะคะ อาฆาตนะคะ มันมันสลับอะสองพลังงานเนี่ยมันสลับกันอยู่ตลอดเวลานะคะอืมแต่ถามว่าเนื้อในคุณเป็นอย่างไร จริงๆคุณคุณเป็นคนขี้สงสาร คุณเป็นคนใจดีชอบทำบุญนะคะ แต่จะอ่อนไหวง่ายถ้า มีปัญหาเกิดขึ้นกับคนที่คุณรักได้เช่นเดียวกัน ในเรื่องของความจุกจิกวุ่นวายต่างๆนะคะ มันจะสิ้นสุดที่มีนาคม พอเข้าสู่เดือนเมษายน จริงๆอ้อมมองว่ามันเป็นจังหวะที่จะคลายตัวทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะได้รับการปลดล็อก เดทกับไพ่สองดาบเป็นพนาการบางอย่างที่เข้ามาทำให้จิตใจของคุณขุ่นมัว เดทเนี่ยคุณคาดหวังให้มันจบสักทีได้ไหม การไกล่เกลี่ย การเจรจาการว่าความหรือแม้กระทั่งเรื่องราวปัญหาในชีวิตต่างๆนะคะ ถามว่าจะได้รับความยุติธรรมไหมไพ่ Justice เกิดขึ้นนะคะ จะได้รับความยุติธรรมหรือว่าจะหาทางออกในเรื่องราวของปัญหาได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะที่ผ่านมาเหมือนคุณเสียเงินนะคะ โดยที่หาจุดจบไม่ได้ว่ามันจะหยุดเมื่อไหร่ ใจของชาวราศีกุมอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่ อยากเป็นคนที่ใจเย็นมากขึ้นนะคะ The Hermit กับ The Hierophant เป็นไพ่ของ energy ของความเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เช่นเดิมเหมือนกัน แต่พลังงานจะต่างกัน The Hermit หมายถึงหมายถึงคนที่ใจแคบ นะคะ แคบมาก เหมือนคนที่มองแต่ในเรื่องของตัวเอง เห็นแต่ปัญหาในชีวิตของตัวเอง แล้วก็จะจดจ่ออยู่กับสิ่งนั้น โดยที่ไม่สามารถที่จะมองได้เลยว่าบริบทของคนรอบข้าง คนรอบตัวจะต้อง เหนื่อย จะต้องเจออะไรบ้างนะคะ แต่ด้วยเหตุการณ์หลายสิ่งหลายอย่างทำให้คุณได้เข้าใจอย่างตื่นรู้มากยิ่งขึ้นนะคะ ไพ่ The Hierophant น่ะ มันหมายถึงคนที่มีความใจกว้าง เอื้อเฟื้อ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีน้ำจิตน้ำใจหรืออยู่ในจุดที่คุณสำนึกรู้ถึงบุญคุณของใครบางคนนะคะ กระจ่างชัดมากยิ่งขึ้น มันก็เลยเปรียบเสมือนแสงสว่างทางออกในปัญหานะคะ ของชีวิตของชาวราศีกุมได้นะคะ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีพระในบ้าน คุณพ่อคุณแม่ หรืออะไรบางอย่างเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ อาจจะหมายถึงการทำบุญก็ได้ เป็น เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ เวลาที่คุณร้อนร้อนหนาวๆจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวนะคะ มีพลังงานของความเป็นอาถรรพ์ที่เกิดขึ้นด้วย เพราะไพ่ขยายความออกมาเป็นในเรื่องของอาถรรพ์ มาบดบังนะคะ สายตาคุณทำให้คุณเห็นเรื่องดีกลายเป็นเรื่องไม่ดีเนี่ยทุกอย่างมันผิดเพี้ยนกำลังจะได้รับการแก้ไขทั้งหมดนะคะ ในตรงนี้เลขอาถรรพ์อาจจะหมายถึงเลขโทรศัพท์นะคะ เบอร์โทรศัพท์ที่มีเลขเสียอยู่ในเบอร์โทรศัพท์ของคุณ อะไรที่มันรวมกันแล้วได้เลขสิบสามไหม อ่าหกบวกเจ็ดเท่ากับสิบสามนะคะอ่าเลขเจ็ดก็เป็นเลขอาถรรพ์ในบริบทของไพ่นะเป็นเลขของความเหน็ดเหนื่อยเป็นในเรื่องของปัญหาชีวิตที่หลีกเลี่ยงไม่ได้อะไรเงี้ยนะคะมันมีมันมีนัยยะความหมายของมันอยู่นะคะแต่ก็ไม่ใช่ว่าคุณมีเลขเจ็ดอยู่ในเบอร์โทรศัพท์แล้วคุณจะจะคิดมากนะคะอยากให้คุณมีสตินะกับในเรื่องนี้นะคะอืม ทีนี้ในเรื่องของงานนะคะขออนุญาตพูดถึงดวงการงานเลยนะคะสำหรับดวงการงานหลายท่านนะคะมันมีความหยุดชะงักในเรื่องของการเจริญก้าวหน้าความรุ่งเรืองก้าวหน้าอยู่ๆมันหยุดชะงักแล้วทำให้คุณรู้สึกเสียขวัญกำลังใจอย่างมากเลยไพ่เก้าดาบอะค่ะคือเสียใจนะคะพยายามตั้งสติหรือว่าสิ่งที่ผ่านมาคุณพยายามอดทนอดกลั้นในเรื่องของการลงมือทำแต่คุณรู้สึกว่ายิ่งทำมันก็ยิ่งหยุดนิ่งมันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากกว่านี้แล้วคุณก็รู้สึกเหนื่อยท้อเพราะมันส่งผลในเรื่องของรายได้ปัญหาทางการเงินที่มันไม่ขยับตามไปด้วยนะคะปัจจุบันนี้นะคะปัญหาหลายอย่างบางคนนะถูกกลั่นแกล้งในเรื่องของการทำงานเพราะรู้สึกว่าเริ่มมีคู่แข่งในเรื่องงานขึ้นมาหรือมีใครบางคนกำลังเบียดเบียนคุณก็ได้แม้กระทั่ง ต่อให้การงานของคุณดีแค่ไหนแต่มีคนพยายามมาเบียดเบียนในเรื่องของการเงินของคุณนะคะมันก็จะส่งผลไปหมดเลยมันคุณทำงานเหนื่อยแต่คุณไม่ได้รับอะไรกลับมานะคะช่วงเวลานี้นะคะคุณกำลังหันหลังให้กับปัญหานะ The Hermit ขึ้นมานะคะบางคนทำงานสายครูบาอาจารย์นะคะวิชาการนะคะเจ้าของกิจการการทำมาค้าขายร้านสังฆภัณฑ์หรือว่าเป็นด้านเอกสาร นะคะเป็นงานเบื้องหลังเครื่องดื่มนะคะอาหารนะคะหรือว่าอาจจะ เป็นเป็นอะไรที่เกี่ยวกับ ความเป็นความตายได้เหมือนกันนะคะธุรกิจแนวนี้ขึ้นมาเนาะทีนี้ในช่วงเวลาที่เจอปัญหามรสุมเข้ามาอย่างหนักหนักหนาสาหัสนะคะเหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากระตุ้นให้คุณได้รู้ได้คิดว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรเหมือนคุณกำลังเกิดความเข้าใจอย่างถ่องแท้มากๆในเรื่องงานนะคะมองว่าชัดเจนที่สุดอะ คุณน่าจะคิดทบทวนหันหลังให้กับความเหน็ดเหนื่อยความวุ่นวายแล้วอยากจะเปลี่ยนงานแบบชัดเจนมากไพ่หนึ่งไม้เท้าคือการเปลี่ยนงาน นะคะการเดินทางตามสายทางที่ใช่ที่สุดของตัวเองนะคะไพ่ The Hierophant ขึ้นมาหมายถึง เลือกที่จะเป็นนายตัวเองเลือกที่จะมีการตัดสินใจไปในทางที่ควรจะเป็นหรือว่ามรสุมในเรื่องการงานของคุณอ่ะมันสิ้นสุดยุติแล้วคุณจะได้รับความเห็นอกเห็นใจคุณจะได้รับความยุติธรรมรวมไปถึงในเรื่องของการเลื่อนตำแหน่งอะไรต่างๆด้วยเพราะที่ผ่านมาเหมือนถูกเกลียดชังนะคะเหมือน คุณรู้สึกน้อยใจอะว่าตัวเองทำดีแล้วอะแต่ทำไมเราถึงไม่มีตัวตนในงานตรงนั้นยิ่งทำก็เหมือนทุกอย่างมันมันถอยหลังลงคลองนะคะเหมือนมีคนหันหลังให้กับคุณนะคะเหมือนคุณไม่มีตัวตนนะคะแล้วก็ถูกควบคุมอยู่ภายใต้ปัญหาอะไรต่างๆนะคะมันเป็นจุดเหตุการณ์ที่นั่นก็คือวิบากกรรมนะคะต้องบอกตรงๆนะนะคะวิบากกรรมในตรงนี้มันมาจากการที่คุณอาจจะคบกับใครบางคนนะคะเราไม่ได้อยู่ในให้ความชัดเจนหรือคุณอาจจะหลงลืมใครบางคนแล้วมันเป็น กรรมอะไรบางอย่างมันย้อนกลับมาในรูปแบบของการงานที่ทำให้เราไม่มีตัวตนตรงนี้อยู่ก็ได้นะคะถ้าพอคุณคิดได้นะพอคุณเข้าใจอย่างถ่องแท้มากยิ่งขึ้นนะคะมันจะเป็นจุดที่ มันมีในเรื่องของข่าวดีทางการงานเข้ามาเนาะ ส่วนใครที่คุณรอสอบนะคะ สอบสายข้าราชการ สอบเรียนปโทนะคะ หรือปเอกหรือระดับที่มันสูงขึ้นนะคะ ที่น้องๆนักเรียนอะไรต่างๆที่สอบนะคะ รอการสอบเข้าสถาบันชั้นนำนะคะ มีเกณฑ์จะได้รับความสำเร็จนะ แต่ว่ามีเกี่ยวข้องกับการบนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะ อืม ในเรื่องงานมีอะไรที่ควรจะตักเตือนบ้างสำหรับคุณ แต่ดูต่อนะ ช่วงเวลานี้รู้สึกว่ามันจะเป็นเรื่องดีสำหรับคุณซะมากกว่านะ จากความร้อนใจอ่ะ จากความทุกข์นะคะ จากการทุกข์แล้วเราไม่รู้สาเหตุว่าทำไมงานของเรามันดิ่ง มันล้มเหลว มันจมอะค่ะ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายค่ะ มันไม่มั่นคง แต่สุดท้ายมันจะมั่นคงได้ เพราะว่าเราเข้าใจแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น ต้นตอของปัญหามันมายังไงเห็นไหม ความไม่รู้นะคะ ก็จะใช้ชีวิตแบบทำงานไปแบบพังๆอ่ะ แต่ตอนนี้คุณดูมีสติอยู่กับเนื้อกับตัวนะ แต่ก่อนคุณดูเหม่อลอยนะคะ คุณอยากทำนั่นทำนี่ แต่คุณทำไม่ได้อะค่ะ คุณเหมือนคุณไม่มีกระจิตกระใจที่จะ control ตัวเองให้สั่งงาน ให้ทำงานให้ลงมือกับสิ่งนั้น แต่ไพ่ The Hierophant มาสติอยู่กับเนื้อกับตัวนะคะอ่าหรือว่าอย่างที่บอกแหละ บางคนเนี่ยมันเป็นเรื่องของการมองย้อนกลับไปสู่ในเรื่องราวของอดีตอะค่ะ ความพังพลาด ความผิดพลาดอะไรบางประการแล้วมันมันย้อนกลับมาในรูปแบบรูปแบบของเวรกรรมนะคะ ที่มาลงในเรื่องของการงานก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เห็นชัดที่สุดนะคะ เหมือนคุณเข้าใจอย่างลึกซึ้งมากขึ้น แล้วก็จะเป็นช่วงเวลาของการปลดล็อกตัวเอง แล้วงานของคุณก็จะราบรื่น ผู้หลักผู้ใหญ่จะให้ความเมตตาสนับสนุนคุณ กลับมาปัง ขอโทษค่ะ กลับมาปังเหมือนเดิมนะคะ สำหรับของชาวชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ อืม ณ ตรงนี้รู้สึกว่าพยายามนะ พยายามอยู่นิ่งๆนะคะ วางแผนไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนใครบางคนคุณซุ่มทำงานของคุณอยู่เหมือนกันนะคะ ซุ่มในเรื่องของการทำธุรกิจส่วนตัว หวังว่าตัวเองจะได้ลาออกโยกย้ายออกจากงานประจำนะคะ มีเกณฑ์ที่จะทำได้อย่างสำเร็จนะคะ จะเป็นช่วงเวลาที่ดวงของคุณจะเริ่มกลับมาดีแล้วนะคะ ในเรื่องของการงานเนาะ ต่อมานะคะ เรามาดูในด้านของ อ่าดวงการเงินของชาวราศีกุมนะคะ ก็ต้องเหมือนตอนต้นที่พูดขึ้นมาเลยว่า การเงินของคุณดูมีปัญหานะคะ เหมือนคุณหาได้อะมันไม่มีทางที่จะงอกเงยเพิ่มพูนได้ เพราะว่าสามเหรียญในส่วนของขยายให้เนี่ย มีคนมาช่วยใช้เงิน มีคนมาดึงชักเงินของคุณออกมาจากบัญชีอยู่ตลอดเวลา อ่า อาจจะเป็นในเรื่องของการค้า หรือคนที่มาในรูปแบบของการไกล่เกลี่ย การให้คำแนะนำต่างๆ แล้วมาเรียกร้องการเงินกับคุณอยู่ตลอดเวลานะคะ ทำให้คุณรู้สึกเครียดนะนะคะ เครียดมากแต่ปัญหาในเรื่องของการเงินที่มันรั่วไหล เก็บเงินไม่อยู่นะคะ กำลังจะหมดไป บางคนน่ะเริ่มเห็นแก่ตัวมากขึ้น เห็นแก่ตัวในที่นี้คือนึกถึงตัวเองมากขึ้น หันหลังให้กับปัญหาปัญหาของคนอื่น เพื่อที่ตัวคุณเหมือนคุณอยากมีชีวิตเป็นของตัวเอง อยากสร้างเนื้อสร้างตัว อยากมีเงินออมเป็นของตัวเองค่ะ ผิดจากแต่ก่อน มันหามาได้ก็มีคนในครอบครัวมาดึงดึงไปใช้หนี้นะคะ ซึ่งเวลาเนี้ยคุณหันหลังแล้วอะค่ะ คุณเริ่มปฏิเสธเป็นมากขึ้น เพราะคุณอยากมีชีวิตเป็นของตัวเอง เพราะฉะนั้นในเรื่องการเงินอะไรบางอย่างที่เคยสูญเสียไป คุณไม่สามารถที่จะเรียกร้องคืนกลับมาได้ ให้แล้วก็คือให้เลย แต่สิ่งที่จะทำได้ต่อจากนี้คือการเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ เก็บออมเงินขึ้นมาใหม่ แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังให้มากที่สุด ใจดีได้แต่อย่า ใจอ่อนมากเกินไป ใจดีกับทุกคนได้ แต่การใจอ่อนคือยอมให้เขาหมดจนตัวเองอะถูกเบียดเบียน อันนี้ก็ไม่ดีนะคะ ให้อยู่กับทางสายกลางพอดีพอประมาณแล้วกันเนาะ เพราะดูจากหน้าไพ่แล้วนะคะ การเงินของคุณจะเข้าที่เข้าทาง จะอยู่ในโหมดที่ อุดมสมบูรณ์มั่งคั่งมากๆนะคะ ใครที่ทำธุรกิจกับสายงานต่างประเทศนะคะ แดนไกลนะคะ มีเกณฑ์นะ จะเกิดความมั่งคั่งหรืออาจจะเนี่ยเหมือนเป็นแผนที่ประเทศไทยอ่ะ มันหมายถึงว่าธุรกิจของคุณอ่ะจะแผ่ขยายไปทั่วทุกสารทิศในประเทศไทย รวมขยายไปถึงต่างประเทศ ประเทศเพื่อนบ้าน หรือ อ่าประเทศในในในใจของคุณก็ได้ที่คุณอยากทำธุรกิจด้วย มีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับความสำเร็จอย่างมากเลยนะคะ การประสานงานจะประสบความสำเร็จนะคะ และนำพาในเรื่องของเหตุการณ์ทางการเงินมาให้ การก่อกำเนิด บางคนอยากมีลูกเป็นของตัวเองเนาะ จากตั้งครรภ์มีบุตรอยากมีชีวิตเป็นของตัวเอง เพราะฉะนั้นมันเป็นช่วงเวลาที่คุณตั้งหน้าตั้งตาเนาะ ที่ผ่านมาเนี่ยฮะ มันเหมือนท่อแตกอะค่ะ ท่อน้ำซึมก็เปรียบเสมือน อ่า เกี่ยวกับฮวงจุ้ยที่ไม่ดีก็คือเงินมันจะไหลออกเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นคุณหยุดนะคะ คุณระงับเหตุการณ์ตรงนี้แล้ว เพราะอยากมีครอบครัวเป็นของตัวเองนะคะ อ่ะ คุณก็กำลังจะโชคดีในเรื่องของการเงินนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะช่วยเหลือคุณด้วยเนาะ คุณจะหลุดพ้นจากปัญหาของคนอื่นนะคะ คุณจะหลุดพ้นจากการถูกเรียกร้องเงินที่ไม่มีจุดสิ้นสุดนะคะ ขออนุญาตขยายความให้ อ่ะ ดูซิว่า ใครนะที่มาช่วยใช้เงินเนี่ย อืม ขอดูว่าใครที่มาช่วยชาว ชาวราศีกุมในการใช้เงิน ไพ่สามดาบ The Fool ห้าไม้เท้า The Devil มีคนที่ใช้ชีวิตอย่างประมาทพลาดพลั้ง นำพาความเดือดร้อนที่ไม่มีจุดจบเกิดจากความโลภของเขา การฉ้อโกงอาจจะหมายถึงคนในบ้านพี่น้องของคุณ คนนี้เป็นคนใจร้อนนะคะ ไม่ค่อยยอมรับความผิดอะไรเลย คุณคือคนที่คอยแก้ไขปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างให้เขาอะแบบไม่หยุดหย่อนเลยอะ แต่ท้ายที่สุดอะมันจะต้องมีการจัดการปัญหาตรงนี้ได้ โดยที่คุณจัดการที่ตัวเองก่อนคือเรียนรู้ที่จะปฏิเสธให้ได้มากขึ้นนะคะ ชีวิตของคุณก็จะสงบในเรื่องของการเงินเนาะนะคะ อ่ะ มา มาดูกันต่อนะคะ พลังงานของ ชาวราศีกุมในด้านของสุขภาพนะคะ สุขภาพเป็นอย่างไรนะ ต้องบอกว่าคุณอะไม่สู้ดีเลย ปวดกระดูกนะ คอยปวดกระดูก มีปัญหาในด้านของสุขภาพ สะสมรวมไปถึงในเรื่องของความเครียดการนอนไม่หลับนะคะ นอนแบบผวาด้วยซ้ำ ถูกรบกวนในเรื่องของการนอนที่มาในรูปแบบของความฝันร้ายนะคะ อืม หรือความเครียดสะสมอ่ะ มีเกี่ยวข้องกับโรคหัวใจด้วยนะคะ สามดาบโรคหัวใจ โรคความดันนะคะ หรือแม้กระทั่งโรคบางอย่างที่คุณพยายามจะไปหาแพทย์เฉพาะทาง The Hermit คือผู้เชี่ยวชาญน่ะ ระดับ ศาสตราจารย์ หรืออะไรที่เขาผ่านการวิจัยคนที่เรียนเก่งๆอ่ะ พยายามอ่ะ ที่จะเข้าหานะคะ แพทย์เฉพาะทาง แต่หาแล้วก็ไม่หายอ่ะ เดทมันเป็นในเรื่องของแบบ ปัญหาสุขภาพเข้ามาชุดใหญ่มากๆ แล้วทำให้คุณรู้สึกวิตกกังวลมาก พอคุณเจอปัญหาสุขภาพแบบเนี้ย ทำให้ชาวราศีกุมเริ่มปลงกับชีวิต เริ่มปลดปล่อย ลด เริ่มลดความคาดหวัง แล้วหันกลับมาใส่ใจตัวเองมากยิ่งขึ้นก็ได้ หรือรวมไปถึงอีกเกณฑ์หนึ่ง นั่นหมายถึงว่าคุณเหนื่อยมาเยอะแล้วอะค่ะ คุณเหนื่อย คุณเครียด คุณท้อแท้ คุณสิ้นหวังมาเยอะแล้ว มันเป็นช่วงเวลาที่คุณทั้งหลาย ชาวราศีกุมทั้งหลายเนี่ย เรียนรู้ที่จะเข้าถึงสัจธรรมในชีวิตมากยิ่งขึ้น เรียนรู้ที่จะวางความเครียด ความทุกข์ ความโศกเศร้า คือรู้ว่ามันเป็นความทุกข์เราก็จะไม่หันหลังไปมองมันนะคะ พร้อมที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ เอาตัวเองไปอยู่ในที่ที่มันสบายใจ สังคมที่มีความสุข หรือแม้กระทั่งการฮีลตัวเองในเรื่องของ การสวดมนต์นะคะ มากขึ้น ทำสมาธิมากขึ้น หรือแม้กระทั่งการใส่ใจในเรื่องของสุขภาพมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะคะ พลังงานค่อนข้าง ค่อนข้างจะดีนะคะ เพราะว่าดูจากไพ่แล้ว จากสุขภาพที่มันมีปัญหา นะคะ ตรวจเท่าไหร่ก็ไม่เจอนะคะ รักษายังไงก็ไม่หายค่ะ ท้ายที่สุดอยู่ๆมันก็หาย อาจจะหายจาก การเริ่มระลึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ เริ่มไปขอคำแนะนำนะคะ บางคนอาจจะมีผู้ใหญ่ มีพระ มี ใครบางคนที่คุณนับถือมากๆ แล้วเริ่มเข้าหา เริ่มไปปรึกษาหารือ เพราะว่าป่วยออดๆแอดๆอยู่ตลอดเวลา พอเข้าใจปัญหาอย่างลึกซึ้งอะนะคะ ก็จะปลดล็อกตรงนี้ได้เหมือนกันนะคะ บางคนเป็นโรคเวรโรคกรรมนะคะ บางคนเป็นโรคเวรโรคกรรม โรคที่รักษาไม่หายนะคะ พอเริ่มแผ่เมตตานะคะ ก็สามารถปลดเปลื้องความทุกข์ได้นะคะ อยู่ในโหมดของความสบายใจเนาะ อืม เรามาดูนะคะ ทีนี้ดวงความรักของชาวราศีกุม จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขออนุญาตเริ่มที่คนโสดนะคะ สำหรับคนโสด โสดของแท้ <laughs> โสดจริงจังมากนะคะ ไพ่ เจ็ดเหรียญเก้าดาบ คุณรู้สึกเข็ดกับความรักอย่างมาก เพราะความรักที่คุณเจอมักจะมาในรูปแบบของผลประโยชน์ หรือความรักที่ไม่เคยมีความมีการพัฒนาอะไรได้เลย ซ้ำร้ายทิ้งความทุกข์ทิ้งปมในใจไว้ให้กับชาวราศีกุมเยอะมากเลยนะคะ มันจะมีจุดหนึ่งที่คุณรู้สึกเจ็บปวดนะคะ ไพ่สามดาบเป็นอารมณ์เหมือนรักสามเศร้า หรือว่าเกี่ยวข้องกับ <coughs> ต้องขอโทษนะ เกี่ยวข้องกับใครบางคน นะคะ ที่อาจจะจบไปแล้วอะแต่เขาไม่จบคุณไหมเขาพยายามอะที่จะมาสร้างความวุ่นวายในชีวิตให้กับชาวราศีกุมนะคะ The Hermit เหมือนคุณหันหลังให้กับความวุ่นวายความจุกจิกนะคะพร้อมที่อยากจะมีแฟนใหม่พร้อมที่อยากจะเปิดใจให้กับคนใหม่ๆหรืออยากจะแต่งงานนะคะอืมคุณอาจจะขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อที่จะได้เจอคู่บุญคู่บารมีคนที่มีความเท่าเทียมกันนะคะเหตุการณ์ทางความรักนะคะต้องบอกว่าคุณใช้หนี้เวรกรรมทางความรักของคุณไม่ว่าจะกับแฟนเก่าหรือกับบุคคลรอบตัวกับใครก็แล้วแต่ที่คุณรู้สึกว่ารักเขาอะแล้วเป็นการชดใช้ด้วยความรู้สึกของการสูญเสียความเจ็บปวดความเสียหายอะไรต่างๆอะมันจบแล้ววาระที่จะเกิดขึ้นใหม่คือในเรื่องของการได้รับข่าวสาร การได้เริ่มต้นเป็นคนใหม่ที่สดใสมากและใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังให้มากที่สุดเพราะดูจากไพ่คุณไม่ได้เรียนรู้ที่จะคาดหวังถึงการมีชู้สาวเข้ามาแต่คุณเข้าใจถึงคำว่ารักตัวเองเป็นแล้วการทนุถนอมความรู้สึกของตัวเองเป็นแล้วทำให้คุณให้ความสำคัญในเรื่องของการเลือกคนอย่างรอบคอบมากที่สุดเหมือนคุณกำลังจะให้เป็นหน้าที่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะจัดการปัญหาเรื่องนี้ให้กับคุณแต่ในทางกลับกันคือคุณก็จะอยู่เฉยๆนะคะสวดมนต์ภาวนาหรือกำลังจะเริ่มโปรเจกต์การงานเริ่มชีวิตใหม่นะคะที่ดูอบอุ่นที่ดูมีพลังที่มีความสุขมากขึ้นนะคะ อ่ะมาดูกันต่อนะคะเดี๋ยวขออนุญาตขยายความให้นะคะ ในส่วนของความรักจะเป็นอย่างไร อืมที่ผ่านมามีแต่คนสวมหน้ากากเข้าหาชาวราศีกุม นะคะไม่เคยเปิดเผยความรู้สึกอะไรออกมาวนเวียนเข้ามาในชีวิตของคุณเยอะแยะไปหมดนะมีแต่เรื่องเรื่องของผลประโยชน์การปลุกเสก มามารู้สึกว่าเหมือนมาในเรื่องที่ไม่ดีสักเท่าไหร่นะคะเหมือนเป็นควายอะค่ะเหมือนอาถรรพ์นะอืมควายธนูหรืออะไรประมาณนี้นะอันนี้ตามหน้าไพ่หรือแม้กระทั่งใครบางคนเข้ามาคือ มันยังดูไม่บริสุทธิ์สักเท่าไหร่อะค่ะนะคะแต่พลังงานพวกนี้ถูกปัดกวาดนะคะถูกทิ้งถูกกำจัดไปหมดแล้วเรื่องงามยามดีที่คุณจะได้เจอคนที่คู่ควรที่จะอยู่ในชีวิตของคุณนะคะคนคนนี้จะเอาเงินเงินทองทองมาให้หรืออาจจะมีลูกด้วยกันสองคนชายหญิงที่เป็นอภิชาตบุตรนะคะที่นำพาในเรื่องของการเงินนะคะความร่ำรวยความสุขอะไรต่างๆมาให้ที่ผ่านมาคือเจ้ากรรมนายเวรนะคะของแท้เลยอืมมาแบบสร้างภาระความเหน็ดเหนื่อยนะคะเหมือนเขาไม่ยอมไปไหนจากคุณอะนะคะไม่ยอมเลยนะคะ อืม แต่ชีวิตตอนนี้นะคะกำลังสดใส นะคะวิบากกรรมความทุกข์ความไม่สบายใจของคนโสดจบแล้วนะคะสิ่งที่คุณจะได้รับคือดูคุณใจเย็นมากขึ้นนะคะดูคุณจะใจกว้างมากขึ้นด้วยซ้ำจะเข้าใจในชีวิตบริบทความต้องการของคนอื่นและเป็นช่วงเวลาที่พร้อมที่จะมีแฟนแล้วเกิดแบบพลังงานของความศีลเสมอกันนะคะขออนุญาตดูให้นะคะคนที่จะเข้ามาเป็นยังไง The High Priestess นะคะ Queen of Swords สามถ้วย Queen of Cups นะคะ คนนี้จริงๆไม่ใช่คนใหม่ น่าจะเป็นคนที่อยู่ในความรู้สึกของคุณ อยู่ในวังวนความรู้สึกของคุณแล้ว คุณไม่สามารถที่จะเคลียร์เขาได้ เขามีอิทธิพลกับคุณมาก เขาดูสตรองอะค่ะ คนนี้นะคะ ดูเป็นอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกเกรงใจเขาได้เนาะ เป็นแฟนไม่ถึงแฟนเก่า น่าจะเป็นคนคุยเก่า ที่มาจากความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ เป็นคนที่ดูมีความอ่อนโยน แต่ก็มีความดุดันอยู่ในตัวตนของคนคนนั้นนะคะ สองพลังผสมผสานกัน เป็นอะไรที่คุณรู้สึกว่าคุณคิดถึงผูกพัน หรือเป็นช่วงเวลาที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเหวี่ยงคนคนนี้กลับเข้ามาในชีวิตของคุณ แต่มาในเวอร์ชั่นของการเติมเต็มให้แก่กันและกันนะนะคะ ที่ผ่านมาไม่เต็มกันทั้งคู่นะคะ แหว่งแหว่งกันนะ คุณก็แหว่งเขาก็แหว่ง อารมณ์ร้อนกันทั้งคู่นะคะ ต่างคนต่างไม่เต็มก็ไม่รู้จะเติมเต็มให้กันและกันอย่างไร แต่เวลานี้เต็มร้อยมากจ้ะ รักมันล้นใจ หรือว่าเป็นช่วงกรรมดีกำลังตอบสนองให้กับชาวราศีกุมที่คุณจะได้สมหวังในเรื่องของความรักและใช้ชีวิตความรักอย่างยั่งยืนนะคะ เลิศมากชาวราศีกุมนะคะ อ่ะ มาดูกันต่อนะคะ ถ้าเป็นดวงความรักของสถานะที่ไม่ชัดเจน สำหรับพลังงานตรงนี้นะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่หลายท่าน อืม รู้สึกท้อนะ กับความรักที่มันไม่เดินหน้าเลยอะค่ะ แถมไม่เดินหน้าแถมปล่อยให้คุณอะอยู่ท่ามกลางปัญหาของความเจ็บปวด การถูกทำร้าย การถูกกลั่นแกล้ง มันเป็นเหตุการณ์ที่คุณรู้สึกว่ามันไม่แฟร์เลย ไม่ได้รับความยุติธรรม เขาปล่อยให้คุณจมอยู่ในมรสุมชีวิต หรือแม้กระทั่งการทะเลาะกัน การไม่เข้าใจเรื่องราวปัญหาอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นมันดูซับซ้อนไปหมดเกินกว่าที่จะทำความเข้าใจ แต่จริงๆสิ่งที่เราเห็นน่ะ มันไม่ใช่เกินกว่าที่จะทำความเข้าใจ เพียงแต่มีอีกคนนึงในความสัมพันธ์เนี้ย ไม่ได้เปิดใจที่จะรับฟังต่อปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ มันก็เลยทำให้เป็นเรื่องใหญ่และมีการไม่ได้คุยกันเลยนะคะ คุณหันหลังเขาหันหลังไหม ไพ่ The Hermit อ่ะ เป็นการหันหลังให้กับปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งแล้วเริ่มใช้ความคิดดังนักปราชญ์นะคะ วิเคราะห์ข้อมูลที่มาที่ไป นะคะ คิดอย่างลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น ใช้วิจารณญาณต่อปัญหาตรงนี้อย่างเยอะมากขึ้นนะคะ พอคิดเยอะมากขึ้นเริ่มเกิดความเชื่อ เกิดความเข้าใจ หรือเห็นถึงความเป็นไปได้ในปัญหาที่เกิดขึ้น ก็เลยอยากจะเป็นในเรื่องของการขอโทษนะคะ ขอโทษ ขอขมา การติดต่อเพื่อขอคืนดี หรือเป็นการขอเริ่ม เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ที่ลดความร้อนแรงนะคะ ลดความรุนแรง ลดความใจแคบลง และจะมีความมีน้ำใจเผื่อแผ่ถึงกันและกันมากขึ้นนะคะ ดูคุณอยากคุยกับเขาก็ได้ หรือมีใครบางคนจะติดต่อกลับมาหาคุณได้เหมือนกัน แต่ยังไงภาพรวมเนี่ย มันจะเป็นภาพที่ มันเป็นความรู้สึกของความอบอุ่น ปลอดภัยที่จะรัก หรือมีความเข้าใจตรงกันอย่างลึกซึ้งแล้วว่าปัญหาในความรักที่ผ่านมา มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง คุณถูกกระทำอะไรขึ้น ขึ้นมาบ้างนะคะ สามารถควบคุมได้แล้วนะ อืม เป็นกล้วยนี่ลูกดกนะ <laughs> ต้นไม้มงคล ลองหาต้นไม้มงคลนะคะ ที่เกี่ยวกับความรักมาปลูกในบ้านได้นะคะ อ่า มี มีหลายแบบมากนะคะ คุณลองหาดูนะ อืม ลองมาปลูกนะคะ เป็นสิริมงคลนะคะ เป็นในเรื่องของเศรษฐี คือการกลับมาครั้งนี้จะสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยรวมกันนะคะ เป็นเป็นพลังงานที่เกิดความเหมือนจิตใจก็ดั่งเศรษฐีนะ หมายถึงว่ามีความพร้อม มีความสมบูรณ์แบบ หรือสามารถควบคุมอารมณ์ตัวเอง อารมณ์ของตัวเองได้แล้วนะคะ มันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์ที่ว่า ความศีลเสมอกัน พอความคิดมันตรงกันแล้วอะค่ะ ความรักมันก็จะง่ายนะคะ เทวดาเขาขีดเส้นทางให้แบบนี้ ยังไงก็จะได้ไปกันต่อ อืม ใน part นี้น่าจะมีคนที่ไม่หวังดีนะ อืม <coughs> คนที่ไม่หวังดีนี้เป็นใครนะคะ เป็นคนที่เคยเสียผลประโยชน์ อาจจะหมายถึงแฟนเก่าคนรักเก่า ที่รู้สึกหวงแหน รู้สึกเสียดาย รู้สึกอิจฉา นะคะ มันเป็นพลังงานที่แบบเหมือนคุณอยากเริ่มใหม่อะ แต่มีใครบางคนพยายามดึงขาคุณไว้ว่า ไปไม่ได้ จะเริ่มกับใครไม่ได้ อืม เป็นความอาฆาตนะคะ เป็นความเสียดาย เป็นความหวงก็ได้เช่นเดียวกัน แต่ท้ายที่สุดนะคะ คุณจะสามารถ อ่า ก้าวผ่านบ่วงกรรมตรงนี้ได้นะคะ เป็นกำลังใจให้เนาะ ในท้ายที่สุดผลบุญกุศล ช่วยเหลือชาวราศีกุมและคู่รักของคุณนะคะ ให้ผ่านพ้นจุดของความ toxic นะคะ ความเหม่อลอย ความวุ่นวาย หรือปัญหาแบบที่หดหู่มากๆค่ะ มันสิ้นสุดมันจบแล้ว ต่อไปจะมีแต่ความรุ่งเรืองนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของการสู่ขอมั่นหมายนะ อืม พลังงานมาแบบนี้นะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะ อืม ความรักของคนมีคู่นะคะ ชาวราศีกุมจะจะเป็นยังไงคะ สำหรับความรักของคนมีคู่ชาวราศีกุม มันจะอยู่ในจุดที่หลายท่านนะคะ หลายๆคนนะคะ อืม รู้สึกท้อกับความรัก ความรักที่ไม่เดินหน้าไปไหนเลย นะคะ คุณรู้สึกว่าเหมือนคนที่แบกรับ หรือเป็นฝ่ายที่อดทนต่อความรักเนี่ยอยู่ฝ่ายเดียว หรือเป็นคนที่แบกรับภาระอะไรต่างๆนะคะ ความทุกข์สาหัส คุณหันหลังนะ เจ็บจน เจ็บจนคุณอยากจะหันหลังให้เขาแล้วอะ ไม่อยากไปต่อ เพราะหมดศรัทธากับความรัก แต่ในทางกลับกันในช่วงเวลาที่ชาวราศีกุมหันหลังให้กับความเจ็บปวด พร้อมจะเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ เด็กถือไม้เท้าดูสดใสมาก ดูเปิดเผยมากขึ้น ดูเป็นคนทันสมัย สนใจนวัตกรรมเทคโนโลยีหรือแม้กระทั่งการแต่งเนื้อแต่งตัวที่มาในโหมดของ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ไม่ต้องมีแบบแผน แต่ก็ยังอยู่ในความถูกกาลเทศะอยู่นะ แต่คุณดูทันสมัยนะคะ มันเป็นอะไรที่ดูแปลกตามากนะคะ คนคนนี้อาจจะส่องคุณอยู่ก็ได้นะคะ คนที่คุณคบด้วย อืม เหมือนเขารับรู้ข่าวสาร เห็นความเคลื่อนไหวของคุณอะไปในทางที่ดี จนเกิดความรู้สึกคิดถึงนะคะ พอคิดถึงก็เริ่มคิดได้ว่าเคยเอาเปรียบอะไรคุณ เคยผิดพลาดตรงไหน นะคะ เคย เคยทำร้ายจิตใจคุณด้วยวาจาคำพูดการกระทำอะไรต่างๆ มันดูรุนแรงมากนะคะ เพราะฉะนั้นการกลับเข้ามาของเขาอาจจะพยายามเข้าถึงคุณพ่อคุณแม่ การร้องการขอโทษนะคะ เป็น energy ของการขอโทษเนาะ อืม หรือแม้กระทั่งเป็น จุดในเรื่องของพลังงานแบบ การบวชนะ บวชเพื่อฮีลใจนะ บวชเพื่อปรับพลังงานภายในของตัวเองก่อนเพื่อให้มันดีขึ้นนะคะณตรงนี้นะคะ ท้ายสุดความรักของพวกคุณจะได้เริ่มต้นใหม่ เหมือนคนมั่นกันใหม่ เหมือนคนสู่ขอกันใหม่นะคะ แต่มันมาในรูปแบบของความสุขความอุดมสมบูรณ์การเห็นอกเห็นใจต่อกันนะคะ เนาะ อืม ขอดูความรู้สึกหน่อยนะคะ ขอดูว่าความรู้สึกเป็นอย่างไร ความรู้สึกอะจากความเจ็บปวด นะคะ ความอาฆาต ความโกรธ หรือความเสียใจทั้งหลายอะ กำลังจะมาลายหายไป จะเป็นภาพของการมีเรื่องที่จะต้องสรร อ่า อ่า การเข้าสังคมนะคะ สังสรรค์งานเลี้ยงนะคะ เป็นช่วงเวลาแห่งความสุขร่วมกันด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นจะมีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ สุขสมหวังในเรื่องของความรักนะคะ แล้วก็ให้ผ่านพ้นในเรื่องที่คุณรู้สึกหดหู่ไปให้ได้ เพราะความสุขที่แท้จริงกำลังรอคอยคุณอยู่นะคะ ก็ทั้งหมดนี้เป็นดวงของของชาวราศีกุมภ์นะคะ ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ สำหรับใครที่สนใจอยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะ อ้อก็ยังเปิดรับคิวเหมือนเดิมนะคะ คุณสามารถทักนะคะ แชทที่อยู่อ่าทักตามไลน์นะคะ ที่แปะเอาไว้ให้เนาะ เพื่อสอบถามรายละเอียดข้อมูลการติด ติดต่อดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมาก เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ค่ะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ